สวัสดีครับ ผม Hall Natthawat นะครับ ผู้สอบบัญชีที่พยายามจะช่วยให้คนไทยทุกคนเข้าใจเรื่องบัญชีภาษีได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืน วันนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับคำถามที่เออคนเริ่มทำธุรกิจส่วนใหญ่ที่ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยก็ดี หรือโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็มักจะมาถามเรานะฮะว่าฉันควรที่จะทำรูปแบบธุรกิจแบบไหนดี ระหว่างบุคคลธรรมดาหรือจะไปจดเป็นนิติบุคคล วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ว่าเอ๊ะสิ่งที่คุณทำอยู่รูปแบบธุรกิจของคุณ ขนาดของคุณ คู่ค้าของคุณเหมาะสมที่จะทำเป็นประเภทไหนนะครับ เราก็มาลองจะมาคุยกันเร็วๆนะครับ อันนี้ผมตัดมาจากสไลด์ที่เป็นคอร์สสอนอบรมของบุคคลที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ส่วนหนึ่งของของคอร์สนะครับ รูปแบบดำเนินธุรกิจเนี่ยถ้าเราจะพูดไวๆนะครับ มันก็มีอยู่สองอย่างเนาะอย่างที่ได้เกริ่นไปนะฮะก็เป็นบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล นิติบุคคลเนี่ยท่านก็จะคุ้นชินกับคำว่าบริษัทกับห้างหุ้นส่วนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับในวันนี้ บุคคลธรรมดานะฮะก็ทำรูปแบบคนคนเดียวนี่แหละครับนะครับเป็นคำอธิบายที่ง่ายที่สุดเลยวันนี้ท่านขายของคนเดียวท่านขายส้มตำคนเดียวขายแต่งเล็บเจลคนเดียวใช่ไหมฮะท่านตัดผมคนเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าบริการท่านทำคนเดียวนะฮะโดยที่การจดทะเบียนเนี่ยถ้าถ้าท่านมีหน้าร้านท่านก็ไปจดเอ้ยทะเบียนการค้านะฮะที่สำนักงานเขตหรือเทศบาลนะครับถ้าต่างจังหวัดหรือถ้าท่านขายออนไลน์ท่านก็ไปจดเป็นพาณิชย์อิเล็กทริกนะครับส่วนคณะบุคคลกับห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับก็คือขอพูดเร็วๆแล้วกันว่าคณะบุคคลกับห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยเสียภาษีในฐานบุคคลธรรมดานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ในสไลด์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรูปแบบการทำธุรกิจแบบบุคคลธรรมดานะฮะแล้วนิติบุคคลล่ะมีอะไรบ้างนิติบุคคลนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ดีบริษัทจำกัดก็ดีสองอย่างแรกเนี่ยท่านจะค่อนข้างคุ้นชินนะครับส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยถ้าจะพูดตามความเข้าใจง่ายๆก็คือบริษัทที่จดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดมาก่อนแล้วก็แปรสภาพเข้าไปในตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นรูปแบบที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมแต่ถ้าท่านเริ่มวันนี้ท่านก็จะรู้จักแค่บริษัทจำกัดกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยพอละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้บุคคลธรรมดากับห้างไอ้กับนิติบุคคลเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับบุคคลธรรมดาเนี่ยเห็นไหมฮะทางด้านซ้ายมือของท่านเนาะก็ไม่ข้อดีก็คือไม่ต้องทำบัญชีตามกฎหมายนะฮะไม่ต้องลงบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตถูกต้องไหมครับเอกสารเนี่ยด้วยความที่บุคคลธรรมดาเนี่ยถ้าท่านเคยศึกษามาเบื้องต้นท่านจะคุ้นชินกับคำว่าการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา นะฮะพอหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาเนี่ยไอ้พวกบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ท่านก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บเอกสารจริงนะครับเพราะสรรพากรบอกว่า เขาเหมาให้ท่านเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เช่นท่านมีรายได้หนึ่งร้อยบาท สรรพากรก็ให้หักค่าใช้จ่ายไปเลยหกสิบบาทเหลือสี่สิบบาทมาคำนวณภาษีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นบุคคลธรรมดาเนี่ยมีข้อดีที่สุดก็คือไม่ต้องเก็บเอกสารเลยฮะไม่ต้องปวดหัวนะครับว่าวันนี้ฉันเก็บเอกสารหรือยังนะครับไม่ต้องเสียค่าทำบัญชีค่าสอบบัญชีด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณเป็นนิติบุคคลเนี่ยสรรพากรกับกรมพัฒน์เนี่ยก็ต้อง บังคับให้คุณส่งงบยื่นภาษีทุกปีทุกเดือนถูกไหมฮะเพราะนั้นก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายพวกนี้ตามมานะครับ บุคคลธรรมดาเนี่ย ท่านอยากทำก็ทำท่านอยากเลิกก็เลิกนะฮะเพราะนั้น หลายๆคนที่เริ่มทำธุรกิจถ้าเป็นเคสที่สตาร์ตตั้งแต่ศูนย์และยังไม่รู้ว่ารายได้เราจะเยอะมากน้อยเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับท่านทำบุคคลธรรมดาไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนไปจดนิติบุคคลเลยแล้วบางท่านเนี่ยตั้งแต่ผมเปิดสำนักงานสอบบัญชีมาเนี่ยก็จะมีบางท่านที่รีบไปกว่านั้นอีกไปจดบริษัทแล้วไปจดแวตแล้วด้วย ทั้งๆที่ท่านยังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจอะไรจริงๆเลยนะฮะโปรดแยกให้ออกนะครับว่าการเริ่มทำธุรกิจกับการเริ่มจดบริษัทคนละเรื่องนะครับเพราะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยท่านลองทำเป็นบุคคลธรรมดาไปก่อน แล้วพอมันเริ่มเติบโตท่านเห็นช่องทางมันเริ่มมีเอ่อขยับขยายลูกค้าของท่านเริ่มเปลี่ยนไซส์เป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นวันนั้นน่ะท่านค่อยมาคุยกับกับเราก็ได้กับสำนักงานบัญชีที่ไหนก็ได้นะครับว่าเราควรขยับเป็นบริษัทหรือยังนะครับการวางแผนเนี่ยมันวางแผนแค่ช่วงเริ่มต้นนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ในอนาคตเนี่ยท่านสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องไม่ใช่ว่าท่านมีกำไร สามปีห้าปีเป็นสิบ สิบล้านเลยแต่วันหนึ่งพอสรรพากรย้อนมาไอ้สิบล้านนั้นน่ะอาจจะกลายเป็นค่าปรับทั้งหมดผมว่ามัน มันเสี่ยงไปหน่อยนะถ้าท่านไม่วางแผนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ นี่ก็พูดให้ฟังนะครับจากที่เราเคยคุยกันมาอ่ะกลับมาที่บุคคลธรรมดานะฮะข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับอัตราภาษีเขาเนี่ยสูงนะครับเพราะว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยข้อเสียเอ้ยอัตราภาษีมันจะคำนวณเป็นขั้นบันไดถูกไหมฮะไล่ตั้งแต่ยกเว้นก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ห้าสิบ สิบห้า ไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญของบุคคลธรรมดาก็คือความน่าเชื่อถือน้อยถ้าท่านบอกว่าท่านจะจะไปประมูลงานรัฐ ไปซื้อขายกับพวกเอ่อ เอ่อหน่วยงานของรัฐเช่นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบซื้อขายของกับบุคคลธรรมดาเนาะเพราะมันค่อนข้างเอ่อไม่ค่อยได้รับความน่าเชื่อถือและอีกอย่างมันทุจริตกันได้ง่ายนะครับ แล้วนิติบุคคลล่ะไอ้บริษัทกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันมีข้อดีอะไรข้อดีก็อย่างที่บอกครับความน่าเชื่อถือมาก่อนเลยฮะเพราะว่าถ้าท่านจดเป็นบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดมันเหมือนกับมีที่ตั้งเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะแต่ท่านก็ต้องไปไปดูด้วยนะเพราะว่าเห็นข่าวไหมครับหลายๆที่ก็ตั้งบนห้องแถวที่ไม่ได้มีตัวตนจริงๆเลยนะครับผม แล้วก็อัตราภาษีของนิติบุคคลนะครับ จะต่ำกว่าบุคคลธรรมดาค่อนข้างเยอะนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าท่านเป็น เอส เอ็ม อี หรือเปล่านะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกข้อนึงนะฮะที่หลาย ๆ ที่ไม่ค่อยบอกก็คือความคุ้มครองทางด้านกฎหมายนะฮะ เมื่อท่านท่านจดเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ย ในมิติของกฎหมายเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวนิติบุคคลเนี่ยแยกต่างหากจากตัวเจ้าของก็คือบุคคลธรรมดานะฮะ เพราะฉะนั้น วันใดวันหนึ่งที่นิติบุคคลเนี่ยมันล้มไป ตัวเจ้าของอาจจะยังอยู่ไม่ได้เป็นอะไรเลย เหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินคำว่าล้มบนฟูกอะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะนี่มันเป็น จะบอกว่าเป็นข้อกฎหมายก็ใช่ แต่ว่าบางคนก็เอามาใช้ในทางที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะฮะ ส่วนข้อเสียของนิติบุคคลนะฮะ อย่างที่บอกถ้าท่านจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลวันนี้ ท่านก็ต้องจัดทำบัญชีตามกฎหมาย มีค่าทำบัญชีค่าสอบบัญชี ต้องส่งให้ทันเวลานะครับ ถ้าไม่ทันเวลามันก็มีค่าปรับตามมาเยอะอยู่นะครับ และเอกสารก็ต้องเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะรายได้รายจ่ายท่านก็ต้องรู้นะครับ ต้องส่งให้คนทำบัญชี ส่งให้ผู้สอบบัญชีนะครับ เพราะนั้นเอกสารเนี่ยทางสรรพากรเนี่ยบอกให้ท่านเก็บ ห้าถึงสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ ท่านก็ต้องหา ที่เก็บนะครับผม ส่วนสไลด์นี้เดี๋ยวผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ มันค่อนข้างลง detail แล้วว่าเป็น รายได้ประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หักค่าใช้จ่ายอย่างไรนะครับ เรามาดู สไลด์นี้คร่าวๆกันดีกว่า อ่า เห็นไหมครับ อย่างที่บอกอัตราภาษีเงินได้นะครับ ในช่องแรกเห็นไหมครับ ช่อง ช่องแรกสุดเลยนะครับ ตัวบุคคลธรรมดาเนี่ยจะเสีย ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ S เอ้ย นิติบุคคลที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ใช่ เอส เอ็ม อี เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะฮะ แวต เนี่ยเหมือนกันทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลนะครับ ไม่มีข้อแตกต่าง ภาษีหักหน้าที่จ่าย ถ้าวันนี้บุคคลธรรมดาจ่ายของเป็นค่าจ้างอะไรก็ตามอย่างเงี้ย ท่านไม่ต้องทำเลยฮะ ภาษีหักหน้าที่จ่าย แต่ถ้าท่านเป็นนิติบุคคลคราวเนี้ย ถ้าสมมติท่านจ้างผม หนึ่ง หนึ่งร้อยบาท ท่านต้องเริ่มหักหน้าที่จ่ายละ หัก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นำส่งสรรพากรในเดือนถัดไป เห็นไหมฮะ ก็จะมีภาระภาษีเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็น เอ่อ หน้าที่เนาะ อย่าเรียกว่าภาระเลยของคนที่จะเป็นนิติบุคคลนะครับผม และส่วนภาษีอื่นๆนะครับ ก็จะค่อนข้างมีภาพรวมที่เท่าเทียมกันนะครับ ระหว่างบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล การคำนวณ อันนี้ก็ขอพูดไวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าพูดลงลึกอย่าง อย่างในคอร์สอย่างเงี้ย ผมพูดลงลึกนี่หูหลาย หลายนาทีนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างปลีกย่อยเนาะ เพราะแล้ว แล้ว แล้วในแต่ละช่องอย่างเงี้ย ในสไลด์ถัดๆไปช่วงหลังๆของคอร์ส มันก็ยังอธิบายเพิ่มเติมลงไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดหมดคง คงไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ อย่างเห็นไหมครับ ภาพรวมของการคำนวณบุคคลธรรมดาเนี่ยฮะ ภาษีที่เสียคิดจากเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษี เงินได้สุทธิมาจากไหน มาจากรายได้ของท่านนั่นแหละครับ ลบค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายอย่างที่เกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นี้มีทั้งหักเหมา นะฮะตามเรทที่สรรพากรกำหนด หรือหักตามจริงก็ได้ ถ้าท่านอยากจะยื่นเอกสารตามจริง แล้วก็หักค่าลดหย่อนนะครับ เช่นประกันชีวิตอะไรก็ว่าไป หลงจ้งแล้วน็อกกันได้เงินได้สุทธิ ก็เอาไปคำนวณคำนวณภาษีต่อไปนะครับ นิติบุคคลภาษีที่เสียเนี่ยครับคิดจากฐานกำไรสุทธินะฮะ กิจการท่านมีกำไรก็เสียภาษี กิจการท่านขาดทุนก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ดอกจันนิดนึงนะฮะกำไรขาดทุนสุทธินี่ต้องเป็นกำไรขาดทุนของทางสรรพากรนะฮะ ไม่ใช่ว่าบัญชีปิดงบได้กำไรร้อยหนึ่ง ก็เอาร้อยหนึ่งมาคูณอัตราภาษีไม่ใช่ ในทางบัญชีเนี่ยความแตกต่างระหว่างคนที่ทำบัญชีกับ สรรพากรเนี่ยจะมีความแตกต่างบางอย่างนะครับ เช่น รายได้ก้อนนี้ทางบัญชีคิดเป็นรายได้ แต่สรรพากรไม่คิดเป็นรายได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ค่อนข้างลึก เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ บุคคลธรรมดาเมื่อกี้พูดไปแล้วฮะ หักค่าใช้จ่ายได้สองแบบนะครับ ตามจริงท่านต้องเก็บเอกสาร หักเหมาท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ส่วนนิติบุคคลต้องหักตามจริงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าท่านเป็นนิติบุคคลแล้วท่านต้องเก็บเอกสารให้คนทำบัญชีให้ผู้สอบบัญชีเซ็นนะครับ อัตราภาษีพูดไปแล้วเนาะ ห้าถึงสามสิบห้า สำหรับบุคคลธรรมดา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนิติบุคคลที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือไม่ใช่ เอส เอ็ม อี นะครับ กรณีขาดทุนถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เออถ้ามีรายได้อื่นนอกจากเงินเดือนเกิน หนึ่งล้านบาทต่อปี บังคับเสียภาษี จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องเสียครับบุคคลธรรมดา แต่ถ้านิติบุคคลถ้าท่านขาดทุนไม่ต้องเสียภาษีครับ เห็นไหมครับ ความ ความแตกต่างนะครับผม นี่นะครับก็เป็นเรทคร่าวๆนะครับของ ภาษีบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับ จะเห็นว่า เอ่อ อัตราภาษีเนี่ยของนิติบุคคลเนี่ยจะถูกกว่านะ เพราะว่าเห็นไหมครับว่ามันล็อกไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลย นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็น เอส เอ็ม อี หรือเปล่าในขณะที่บุคคลธรรมดาเนี่ยทะลุไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็จะหมดแล้วครับในเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลในช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมแล้วกันเนาะให้ท่านได้เห็นภาพว่าระหว่างบุคคลธรรมดาคนเดียวทำอะไรคนเดียว ซื้อขายคนเดียวขายบริการขายสินค้าคนเดียวกับนิติบุคคลนะครับ มีความแตกต่างกันยังไง มีหน้าที่ยังไงบ้างนะครับในภาพรวม ขอย้ำอีกครั้งว่าการเริ่มธุรกิจถ้าวันนี้ท่านเริ่มตั้งแต่ศูนย์ แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าในอนาคตเราจะขายได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ คู่ค้าของท่านไม่ได้บังคับท่านให้ต้องเปิด บินเป็นเรื่องเป็นราว ขอย้ำว่าท่านดำเนินธุรกิจแบบบุคคลธรรมดาเนี่ยครับ ดีที่สุดแล้วครับ ง่ายสบายอยากทำก็ทำอยากเลิกก็เลิก แต่ต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปจดบริษัท หรืออย่าเพิ่งรีบไปจดแวตเลยครับ ถ้ายังไม่ได้ปรึกษาพวกสำนักงานบัญชีของท่าน หรือปรึกษาเราปรึกษาสรรพากรนะครับ เพราะว่าการจดว่า ง่ายแต่การเลิกเนี่ยยากมากๆนะครับผมเพราะว่าเหมือนท่านไปเปิดเปิดไพ่ให้สรรพากรดูแล้วเขาก็ไม่อยากให้ท่านเลิกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปถัดไปเดี๋ยวจะมาชวนคุยกันว่าเออในภาษีแต่ละแบบไม่ว่าจะเป็นภาษีแวตมูลค่าเพิ่มภาษีหักหน้าที่จ่ายภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลธรรมดามีเอ่อรายละเอียดอย่างไรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาที่พูดไปถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับจะพยายามมาตอบนะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ